สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ช่วงเช้าๆนะครับผมจะมีอากาศเย็นๆนะครับผม ก็ สักช่วงเวลาสักประมาณสักสิบโมงครับผม อากาศก็จะเรียกว่า กำลังพอดีนะครับผมก็ไม่ร้อนมากแล้วนะครับผม วันนี้ขอพาเพื่อนๆย้อนมาชม เฮือนชุมชนไทญ้อนะครับผม หลังจากผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับผมเนาะ ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม ชมภาพบรรยากาศข้างล่างก่อนนะครับผม บ้านไทญ้อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นบ้าน ยกสูงนะครับผมเนาะ ข้างล่างก็จะเป็น ผูกเปไว้นอนนะครับผม ก็จะมีปลูก ต้นไม้นะครับผม ไม้มงคลนะครับผม ไว้ประดับประจำบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศข้างบนด้วยกันนะครับผม นี่น่าจะเป็นครั้งที่สามนะครับผมเนาะ ที่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับผม ครับผมบันไดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมเป็นบันได ตามหลักนะครับผมของคนบ้าน คนไทญ้อนะครับผมซึ่งหนุ่มสกลเองก็เป็นคนไทญ้อนี่แหละครับผม เดี๋ยวเราเพิ่มบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะครับผม ถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่า ทำชานออกมานะครับผม อาจจะมีเสียงฝีเท้าผมมั่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะมีโอ่งดินนะครับผมนี่ครับผม โอ่งใส่น้ำนะครับผม บริเวณนี้ก็น่าจะทำเป็นห้องครัวนะครับผมนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม นี่ก็จะเป็นจั่วนะครับผมภาษาอีสานเรียกว่าจั่วเนาะ ตรงนี้ ถ้าเป็นบ้านที่ คนย่ออยู่จริงๆก็น่าจะเป็น ห้องครัวนะครับผมเนาะ นี่ครับผมก็จะเป็นจั่วนะครับผม ขออนุญาตพูดเป็นภาษาย้อนหน่อยเด้อครับเด้อ ก็ ขออนุญาตเจ้าปู่เจ้า ที่เจ้าทางนะครับผม ให้ลูกหลานได้มาถ่ายหน่อยเด้อนี่ครับผม อาจจะ นั่นหน่อยนะครับผมเพราะว่า ทำไว้ให้ลูกหลานชมนะครับผมก็ไม่ได้มี คนอยู่นะครับผม พื้นไม้นะครับผม แล้วก็จะมี รั้วกั้นนะครับผมนี่ครับผมบันไดนะครับผมอีกขั้นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมห้องครัวด้วยกันนะครับผมอ่าขออภัยครับผมไปชมห้องห้องนอนนะครับผม นี่นะครับผม เข้าเข้าไปชมข้างในด้วยกันนะครับผม ก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับผมเนาะ บ้านชุมชนไทยย้อนะครับผม ทางเทศบาลนครสกลนครนะครับผมก็ ยังอนุรักษ์ไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมเนาะลูกหลานนะครับผม ก็ถือโอกาสรีวิวเป็นครั้งที่สามแล้วกันนะครับผมเนาะ นี่ครับผมพื้นก็จะเป็นพื้นไม้นะครับผม ก็ไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับผมแต่ว่า ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมมาทำความสะอาดทุกเดือนนั่นแหละครับผม วันนี้ขอ ให้เพื่อนๆมาชมนะครับผมนี่นะครับผม บ้านไม้อย่างนี้ถ้าเวลาอากาศเย็นนะครับผมหรืออากาศหนาวจะอุ่นมากนะครับผม หรือว่าอากาศร้อนก็จะ เย็นสบายนะครับผมเพราะเป็นพื้นไม้นะครับผม ผมได้ยินเสียงลมไหมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราชมบรรยากาศนะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะครับผม ปลูกล้อมนะครับผมเดี๋ยวทีมงานก็จะมาตัดนะครับผมตัดแต่งเพราะว่า เพิ่งเสร็จงานนะครับผม งานอ่าแข่งเรือเนาะแล้วก็งานแห่ปราสาทผึ้งครับผม เลย ขอเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบอย่างนี้นะครับผมเพื่อความร่มเย็นนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชม ทางเข้าประตูนะครับผม ขออนุญาตอีกสักรอบนะครับผมขออนุญาตเด้อ ที่บ้านที่เรือนพ่อปู่พ่อย่าเด้อแม่ย่าเด้อลูกหลานมาเยี่ยมชม ขออนุญาตถ่ายเพื่อนๆได้ชมเนาะบางทีก็เพื่อนๆอยู่ต่างประเทศนะครับผม เดี๋ยวนี้หาชมยากแล้วนะครับผม บ้าน ไทยย้อนะครับผม หรือว่าบ้านของคนภูไทยก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับผม เป็นชุมชนอีสานนะครับผม ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้นะครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม นี้หนุ่มสกลก็ขอมารีวิวเป็นครั้งที่สามแล้วกันนะครับผมเนาะ สมัยก่อนก็จะมุงพญานะครับผมแต่ว่าก็ประยุกต์ประยุกต์มานะครับผม ตอนนี้ก็มุงสังกะสีแล้วนะครับผมแต่ก่อนก็จะมุงพญานะครับผมหรือว่า เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วครับผมเนาะ ข้างๆก็จะมีต้นดอกจำปานะครับผมก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ที่สวนแม่ลูกนะครับผม รอบๆบริเวณนะครับผม ก็จะมีโอ่งน้ำนะครับผมนี่ครับผม ส่วนมากก็จะเป็นต้นมะพร้าวเนาะ นี่ครับผม บริเวณสวนสมเด็จนะครับผม เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างด้วยกันนะครับผมก่อนที่จะ จบไลฟ์นี้นะครับผมจบคลิปนี้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ นี่ครับผมบรรยากาศข้างล่างนะครับผมเย็นสบายมากเลยนะครับ ถึงแดดจะร้อนก็ อยู่ติดกับหนองหานนะครับผมเนาะ เฮือนชุมชนไทญ้อนะครับผมทำให้หวนนึกถึงวัยเก่าๆนะครับผม สมัยยังเป็นเด็กนะครับผม ของหลายๆท่านเนาะที่ไปอยู่ ในต่างประเทศนะครับผม กับบ้านอนุรักษ์ สวนมะพร้าวนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ ไลฟ์นี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับ ไลฟ์นี้หรือคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ